อย่าพากันประมาท ให้ใช้ชีวิตตัวเองให้มีสติ อย่าประมาทในชีวิตของตัวเองและก็อย่าประมาทในความเป็นมนุษย์ของตัวเอง เพราะว่า เรา มาอาศัยความเป็นมนุษย์ อยู่ได้แค่ชั่วอายุหนึ่งเท่านั้นนะ ถ้าลมหายใจดับเมื่อไหร่ความเป็นมนุษย์ของเรานี่ดับเมื่อนั้นเลย นั่นน่ะ จิต ที่อาศัยความเป็นมนุษย์นั้นอยู่ไม่ได้ มันก็จะ วิ่งเข้าหาสู่กรรมสองอย่าง ที่เราบำเพ็ญ บุญกุศลนะ ที่มันมีอยู่ในจิตจิตที่เป็นกุศล นั่นนะ อันนั้นนะที่เราจะพึ่งพาอาศัยได้ และก็จะนำพาให้เราไปสู่ภพ ภูมิ ต่อไปจะเป็นภพภูมิที่เป็นมนุษย์ ก็ตามจะเป็นที่ภพภูมิมนุษย์สวรรค์ก็ตาม ก็ขึ้นอยู่กับกรรมสองอย่างตอนนั้นแหละ ความเป็นมนุษย์ของเรานี่ดับลงไปแล้วนะจะมีกรรมสองอย่างนี้เป็นตัวขับเคลื่อน ให้ไปสู่ภพอีกภพหนึ่ง และก็กรรมสองอย่างเนี่ย จะเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิต ของเราเอง ที่เกิดมาเป็นภพนั้นนะให้เป็นไปในทางที่ดีหรือเลวก็ขึ้นอยู่กับกรรมสองอย่างที่มีอยู่ในจิต เพราะจิตเป็นกุศล จิตเป็นอกุศล จิตเป็นบาปจิตเป็นบุญ นะต้นตอ ของบุญกุศลที่เรา บำเพ็ญเพียรมา นั่นนะคือต้นตอแห่งบุญกุศลก็คือจิตเราเอง ฉะนั้น เราจึงต้องมาทำให้จิตเนี่ย มันสว่างไสวขึ้น รู้จักบาปรู้จักบุญ ให้มันอยู่ ในการใช้ชีวิตของตัวเองให้มันอยู่ในศีลธรรมนะ ฉะนั้นศีลก็คือจิตใจของเราเอง จิตที่ไม่กระทำบาปห้าอย่าง นั่นแหละคือศีล ถ้าคนใดรักษาอยู่รักษาใจตัวเองอยู่หักห้ามใจตัวเองอยู่ เป็นอยู่อย่างนี้เนืองๆอยู่อย่างนี้เนี่ยอันนี้มันเป็นบาปนะอันนี้ไม่ควรทำอันนี้ ควรละเว้นเนี่ยคือศีลห้าอย่าง คือความเป็นปกติห้าอย่างไม่กระทำบาปคืออกุศลห้าอย่างไม่ควรทำในชีวิตของตัวเอง นั่นแหละข้อกรรมก็จะไม่เกิดขึ้น ในชีวิตของตัวเองหรือภพต่อไป ทาน เนี่ยจาคะเนี่ยทานเนี่ย การสละสิ่งของออกไปก็จะเป็นสิ่งที่นำให้สมมติของเราเนี่ยมีอยู่มีกินมีทรัพย์สมบัติขึ้น ศีล ก็มีอานิสงส์ไม่ให้เรามีข้อกรรม หรือสิ่งเลวร้ายเข้ามาในชีวิตของตัวเอง มีครบหมดเลยในศีลห้าข้อเนี่ย ถ้าเรารักษาได้ถ้าเรารักษาได้ รักษาใจของเราเป็นปกติได้อย่างนี้ห้าอย่างนี้ไม่กระทำเลยในชีวิตของเรา มีคติที่จะไปมีสองอย่างกับ มีมนุษย์กับเทวโลกเท่านั้นที่จะเป็นไป ในชีวิตของเราในการเวียนว่ายตายเกิดของเรา เป็นไปด้วยเหตุปัจจัยสองอย่างนี้เท่านั้นนะ ฉะนั้น เราอย่าพากันประมาทในความเป็นมนุษย์ของเรา จงใช้ความเป็นมนุษย์ของเรานี่ให้มันสมบูรณ์ที่สุดให้มันอยู่ ในศีลในธรรมนะ นั่นแหละชีวิตของเราก็จะปลอดภัยใน การที่เราจะเวียนว่ายตายเกิด ในภพที่เราจะเป็นไปอยู่นี่ ก็จะปลอดภัยไปด้วย จนศีลธรรมของเรานี้สมบูรณ์จิตใจสมบูรณ์แล้วนี่ นั่นแหละสิ่งนั้นน่ะมันจะปรากฏขึ้นที่นี่ ความสติปัญญานั้นจะปรากฏขึ้นความสว่างเกิดขึ้น แล้วจะมองเห็นในการใช้ชีวิตของเรานี่เกิดความเบื่อหน่ายขึ้น จากนั้นมันก็จะแสวงหาทางหลุดพ้น ไม่อยากจะอยู่ไม่อยากจะมาวุ่นวายกับสิ่ง ที่เป็นอยู่การค้น การหาอยู่หากินเนี่ยมันลำบากอย่างนี้อย่างนี้ เนี่ย ตัวนี้แหละที่มันจะเกิดขึ้นเพราะศีลของเรามันเป็นปกติแล้วจิตใจเป็นปกติมันจะเกิดความเบื่อหน่าย ตรงนี้แหละที่จะนำทาง เราเนี่ยเข้าไปสู่ ในการดำเนิน ในการปฏิบัติเพื่อจะค้นหาทางออก เพื่อจะค้นหาความเป็นจริงของจิตที่มาของจิตมันเป็นยังไงเป็นมาอย่างไงทำไมถึงหลงในสิ่งที่ตัวเอง ที่มันไม่ใช่ตัวเองกับว่าเป็นตัวเอง นี่จึงมาค้นหา จึงเข้ามาสู่นักปราชญ์บัณฑิตหรือ ครูบาอาจารย์ที่ล่วงรู้หนทางที่จะแนะนำให้เราเป็นไปได้เนี่ย มันถึงเป็นไปมาด้วยเหตุปัจจัยนี้คือบุญกุศลของเราเท่านั้นที่หนุนจิตใจของเราเนี่ยเพื่อจะให้มีความคิดอันนี้เดินทางเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ ฉะนั้นจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้เลย บุญกุศล บุญตัวเดียวเนี่ยนำทางเข้าสู่มรรคผลนิพพาน และก็จิตทุกดวง เป็นมาอย่างนี้ทั้งหมดเลย เพราะจิต มีบุญกับบาปเท่านั้นที่ครองใจอยู่ ที่พาดำเนินไปอยู่เนี่ย มันจึงบุญเนี่ยมันจึงหนุนเข้าไปสู่มรรคผลนิพพานได้ ฉะนั้นการบำเพ็ญเพียรแต่ละคนแต่ละคนแต่ละดวงจิตเนี่ย เป็นอสงไขยอสงไขยถึงนับไม่ได้ แต่ทุกคนจะต้องมาแบบนี้หมดเลย จิตทุกดวงเป็นมาแบบนี้หมดเลย จะอยู่ในศาสนาใดก็ตามตอนนี้จะนับถือศาสนาอื่นก็ตาม แต่จิตนั้นมีอยู่สองอย่างคือบุญกับบาป นะฉะนั้นจิตทุกดวงเป็นมาแบบเดียวกันนี้ทั้งหมด สุดท้ายก็มาลงอยู่ที่ ศาสนาผู้รู้ คือศาสนาพุทธ ที่ผู้ล่วงรู้ในความเป็นไปของสัตว์โลกพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรตรัสรู้ความเป็นไปของสัตว์โลกไม่ใช่ ตรัสรู้ เฉพาะ บุคคลที่นับถือศาสนาพุทธไม่ใช่ คำว่าสัตว์โลกเป็นไปด้วยเหตุปัจจัยนี้ทั้งหมด ฉะนั้นเราจึงเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย จงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ในความเป็นมนุษย์ จงใช้ความเป็นมนุษย์ที่มันเฉลียวฉลาดสามารถที่จะทำบุญกุศลได้ไปจนถึงมรรคผลนิพพานได้และก็สามารถที่จะ พาตัวเองนั้นไปสู่นรกอเวจีได้นะ มันอยู่ที่ความเป็นมนุษย์นี้เท่านั้น ที่จะสามารถทำสองอย่างนี้ให้สมบูรณ์ได้ ฉะนั้นจึงพากันอย่าประมาทในความเป็นมนุษย์ของเราที่เหลืออยู่นี่ ให้มันอยู่ในศีลธรรม จงใช้ความเป็นมนุษย์ของเราแสวงหาครูบาอาจารย์แสวงหาโมกขธรรมอะไรต่างๆให้มันเข้าไปถึงแก่นธรรมของตัวเองในจิตในใจของตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่ในจิตหมด ศีลก็คือจิต ทานก็คือจิต มรรคผลนิพพานผู้หลุดพ้นวิมุตตินิพพานก็คือจิต จิตหลุดพ้นนะ แล้วใครจะมาหลุดพ้นก็คือเราเนี่ย ค้นหาคนความเป็นจริงของตัวเองเนี่ย เจอก็หลุดพ้นไป เพราะความเป็นจริงของตัวเองนั้นปรากฏอยู่ที่จิตนั่น เราจึงต้อง มาบำเพ็ญเพียรภาวนาเพื่อจะเข้าไปล่วงรู้ สภาวะของจิต ความเป็นไปของจิต การยึดมั่นถือมั่นในจิตอุปทานที่มีอยู่ยึดมั่นอะไรเป็นอะไรเราเป็นอะไร จิตเพราะจิต จริงๆแล้วจิตเนี่ยไม่มีตัวตนเลยเราจึงต้อง มาพินิจพิจารณาให้เห็นในสิ่งที่ตัวเองที่จิตเนี่ยเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์บุคคล เราจึงมาพิจารณาสิ่งนี้อยู่เนืองๆ กายเป็นเราไหม ถ้าว่ากายเป็นเราทำไมมันแตกทิ้งเผาทิ้งเผาทิ้งหมดเลย มีส่วนไหนที่เป็นเราทำตรงนี้ให้มันแจ้งรู้แจ้งขึ้นจิตนั้น จะละอุปทานละความยึดมั่นถือมั่นว่ากายอันนี้คือเรา ทีนี้เมื่อจิตเห็นอย่างนี้แจ่มแจ้งขึ้นแล้วเนี่ยจะเห็นความตายเป็นธรรมดา เพราะสิ่งที่ตายคือกาย รูป นาม เป็นสิ่งที่ตายแต่จิตไม่ได้ตายแต่จิตเนี่ยยังมีอุปทานยึดมั่นถือมั่นในความเป็นอัตตาเป็นตัวตนสัตว์บุคคลในความรู้สึกของจิตนั้นเป็นแบบนั้น จึงเข้ามาหาที่จิตนั่นอีก พิจารณาจิตนั่นนะให้เห็นความเป็นอนัตตาของจิต คือจิตไม่มีตัวตนจึงต้องพิจารณาให้เห็นเหมือนอย่างที่เราเห็นกาย เพราะกายไม่ใช่เพราะจิตไม่มีตัวตน แล้วมีรูปมีร่างมีลักษณะที่ไหนในจิต มีกระดูกที่ไหนในจิต มีร่างที่ไหนในจิต มีตับไตไส้พุงที่ไหนในจิตไม่มี เราค้นหาอยู่อย่างนี้อยู่เนือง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 เข้าเนืองเนืองเข้าทำแบบนี้ซ้ำๆซากๆแล้วความรู้เนี่ยความรู้นี่จะเกิดขึ้นที่จิต จิตนั้นจะละอุปาทาน คือปล่อยในความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเอง ความเห็นที่ว่าเป็นตัวเองสัตว์บุคคลน่ะในจิตเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงลดลงลดลง จนถึงวาระสุดท้ายของสังขารที่มันปรุงแต่ง จิตที่ว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล แต่สติปัญญาของเราก็แย้งอยู่ในนั้นน่ะ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เห็นความเป็นไม่เป็นสัตว์เป็นบุคคลนั่นคือเห็นความเป็นอนัตตาของจิต จิตนั้นถึงจึงละอุปาทานทั้งหมด แล้วจิตจะเป็นอะไรได้อีก คนก็เป็นไม่ได้ รูปก็เป็นไม่ได้ เทวดาก็เป็นไม่ได้ นั่นแหะคือความเห็นของจิตที่ปรากฏขึ้น จิตตรงนั้นจึงยุติในการเวียนว่ายตายเกิด เพราะจิตไม่มีสมมุติอีกต่อไปนะ ฉะนั้นเราจึงพากันบำเพ็ญเพียรพยายาม เพราะว่าวัดอโศการามของเรานี่ก็เป็นถิ่นเป็นกรรมฐาน ถิ่นกรรมฐานตั้งแต่ครูบาอาจารย์ของเราเป็นต้นมา และก็สอนแนวทางนี้มาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละเราจึงพยายามศึกษาแล้วค้นหาทางดำเนินตัวนี้ให้สุด เพราะมันสุดอยู่ที่จิต เราไปอยู่ที่ไหนก็คือจิตเรา เราหลงอยู่ที่ไหนก็คือจิตเรา จึงต้องมีสติเนี่ยแนบจิตอยู่ที่จิตของเรานั่นแหละ ให้เราเห็นจิตให้เราให้จิตเห็นจิต เห็นความเป็นอนัตตาของจิต คือไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคล ความเห็นความคิดความอ่านของจิตเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปจากการเป็นกับมองเห็นตัวเองไม่มีอะไรเลย ไม่ได้เป็นอะไร เป็นอยู่อย่างนี้อยู่เนืองๆเข้าเนืองเข้าเนืองเข้าเนี่ย สุดท้ายมันจะไปเห็นระหว่างจิตกับสังขารจิตที่มันข่มกันอยู่ ตรงนั้นน่ะ ที่มันจะตัดกัน ความเห็นตัวนี้ ความเป็นจริงปรากฏขึ้นเมื่อไหร่ก็จบ ยุติเลย แล้วก็พากันหาตรงนี้ให้เจอ อ่ะ เอาละเนาะ เอวัง ให้พรบ่